เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ย เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ยยกมือแจ้แดอยู่ข้างเวที
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อมื้อนี้อยู่กับผมยอดชายอีกแล้วนะครับมันมาน่ะ บ่ได้เล่นโดนนะครับ มีน้องผู้หนึงบอกขึ้นฮอดขึ้นฮอดอย่าเบิ่งยอดชายนะครับ <laughs> ยอดชายก็เลยจัดให้นะครับ เดี๋ยว ยังเฮายังบ่ทันซื้อของอยู่ โอเค คติปลดยอดชายคติปลดเลยนะครับบ่แม่น <laughs> คติปลดยอดชายนะครับ บ่ซื้อแมงดอกปืนแล่นไปเก็บเอาครับแบบซี่ <laughs> ปืนยังวะลูกซองนี่นี่นี่การิวอ่ะมันแมนอ่ะ มันไปใส่เบิดวะ ฮัลโหลสวัสดีอ่ะ ผมหูครับยอดชายหูมันอยู่หม่องใดอ่ะบอดมันงอ <laughs> เอ้าทีมเฮาตัวนี้บ่ได้ <laughs> สู้เฮ็ดอีหยังกันน่ะลงมาเออดีเอ้าเอาฟอร์มไม่ได้ มันอยู่ในนั่นนั่นกูเห็นแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับ มันสู่ยอดชายบ่ได้ดอก ยอดชาย มึงบ่ได้เฮ็ดหยังอีหยังเลยนี่หว่ามึงหัน <laughs> มันบ่มาน่ะ โอเคเลยสมูฟเอา อืมเอา ความจริงนะครับผมก็ว่าจะทำเสียงวิทยุนี้ให้เป็นยอดชายด้วยนะครับแต่ มันเยอะจนผมไม่ได้ทำ ไม่มีเวลาว่างด้วยนะครับไปไหนกันหมดแล้วเฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยผมยิงมั่วเอาไม่ใช่ โอ้มันอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะมันพากันปึกอีกแล้วอ่ะ มันสอดปูนมาเพื่อปืนนี่ กระซ้ำเหรอบ่ เอาหายไปใส่เบิดวะ เอ้า หัวหัวแตกอ่ะเป็นจังไดอ่ะกูยิงถึกโตประกันเหรอ <laughs> เออ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงอ่ะยอดชายอ่ะได้คิวอ่ะเลือดสิบเก้าอ่ะตายเลย <laughs> เหลือจะคนวะโอ้เหลือตัวเดียวนะครับจังซี่ เอาเอาปึกปึก โอ้ชนะจอยมึงคือปึกกระลิ้นแท้ <laughs> โอ้ตังเต็มหมื่นหก บ่ได้ครับมันต้องซื้อปืนอ่ะมันแมนอ่ะ นี่ เอา ซื้อลูกปืนมาติดเออติดแล้ว เราสู้ไปทางหลังกันเบิดให้กูไปข้างหน้าสองโอ้ตายแล้ว อยุ่เสยอีกอ่ะ มันเล่นไปข้างหลังเบิดเลย อืมสู้แมงจังสี่เลยนะครับ เอ้าไทยเดียวกันตัวนี้ <laughs> ทีมเดียวกันนั่นเอง ไม่มีโอเค มันโมงงวดนี้มันเอา อืมอืม <laughs> กูซาย่องมึงบักฆ่าแดกดากมึงเอ้ย สูจะไปข้างหลังเบิดเด้อล่ะมานำกูแน่เปียงอ่ะ นั่น เราสู้ก็ไปข้างหลังเบิดอีกแล้ว เฮ้ย สู้ไม่เลยอ่ะ มีโจรอีกบ่คือได้ยินเสียงแถวนี้วะ บ่แม่น Headshot bitch Headshot bitch มันบ่แม่นอ่ะยิงมาถึกอ่ะ ไปเสือแล้ว มึงซองอยู่บ่ฮัม นี่แดกอับ เดี๋ยวยอดชายมือปราบปืนโหดอ่ะ ปืนสั่นมาแล้วอ่ะ เอาได้ระเบิดเสย โอ้โอ เย่แล้วยอดชายเย่แท้เฮ้ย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 อ้า ยอดชายปึกกะลิ้นอ่ะแม่งเลยเซ็งเลยอ่ะ มันบ่แม่นอ่ะจังนั้น มันเกิดเหตุการณ์จังซี่ได้จังใดอ่ะยอดชายรับบ่ได้อ่ะ มันบ่แม่น เพราะฉะนั้นเฮาซื้อแมงนำไปพอ <laughs> อย่างหน่อยถือโตสามนัดก็ตายแล้ววะ ใส่มึงอยู่ใส่แล้วสู้กับมาข้างหน้าเบิดบัดที่เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห มวนบ่สู้ เออ เมาคือบ่ค่อยไปวะ เยี่ยมแมกนัม headshot ถอยลบลบลบมันบ่ดีอ่ะมันบ่แม่นอ่ะตำรวจนี่วะ headshot มันแม่นอ่ะมันใช่อ่ะ <laughs> สู้ไปทางใดเบิด กูบ่ทันถามมึง อยู่ในห้องตัวประกันแท้ โอ้โอ้ โอ้หลายตัวตายมันแท้ เยี่ยมแมกนัมดีจังสีนี่เองเดี๋ยวอย่าเฝ้า เอ้า มันแมนอ่ะมันใช่อ่ะ <laughs> ปืนนี่บ่ได้ยิง sniper เลยนี่หว่า <laughs> เย่ สู้ไปทางไหนกันน่ะ ยังบ่พอ ยังบ่พอศัตรูสู้ปาระเบิดหาซะแตกที โอเคตายไป เอาตายกันเป็นเบื่อ สู้เฮ็ดอีหยังกันน่ะ อยู่ไสวะ เอาตาย เออ เออตำรวจนี่วะ เอาเอ้ย นี่ headshot เอาบ่ตาย headshot บ่ตายอ่ะเป็นไปได้จังใด เฮ้ยหาหนึ่ง บ่แมน ระเบิดนี่เองอ่ะ เจ๊เอ๋บ่มี เอ้ยเดี๋ยวเป็นแม็กอยู่ใจเย็น เก็บเป้า สู้ชุบมือเปิดมันบ่ดีเลยเปิดแม่ประตู เยี่ยม เอ้ยเดี๋ยว อ่าหมอก <laughs> ยิงมันไม่หำ เออดีโอ้
Oh, it's over, finally. Oh, it's finally over.
ยอดชายเปลี่ยนปืนดีกว่า บ่โมม sniper คือเก่า <laughs> เอาย่างแม่เออ สู้บ่พอศัตรูสู้ปาระเบิดหาสิแตกติ เอ้ยบ่ถือก แถวบ้านยอดชายเอิ้นว่าปืนยิงเป็ดนะครับนี่ เอาตายจ้อยบ่ทันได้ยิง เปลี่ยนแม็กจะเข้าอ่ะ อึบบ่มี ตัวประกันยอดชายไปซอยแล้ว เจ๊เอ๋ เฮ้ย นี่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวอย่าฟ้าโอ้ my god เหลือสามตัวอีกสี่ตัว มันบ่แม่นอ่ะมันบ่ใช่อ่ะ เขาเปลี่ยนด้านดีกว่าเพื่ออีหยังมันสิดีขึ้น <laughs> ยอดชายบ่มักไปซอยตัวประกันเลยอะ สู้ไปทางใดกันน่ะ ตามกูมา follow me อยู่ไสวะ follow me อ้าว บ่มีคนตามกูมาเลย เจ๊ อ้าว โอ้ เยี่ยม เยี่ยมเอาบ่ตายอ่ะ headshot bitch เอามันวางระเบิดแล้วอีหยังวะ เยี่ยมหัวแตก ยอดชายบ่ได้ยิงเลย กูระเบิดทำกูระเบิด ป้องกันกูนำ เร็วกูกูระเบิดอยู่ สามสองหนึ่งศูนย์กูระเบิดสำเร็จอ่ะมันแมนอ่ะมันผู้ใดยิงกู ยิงกูเห็นหยังเออเข้าหัว <laughs> เอา reload ทำไม ปืนอีหยังดีอ่ะเสีย โอ้ตังเบิดเลยไม่ได้ซื้อก่อนเลย ย่อไปอ่ะ แล้วเป็นอย่างทีมโจรจึงมีสิบเอ็ดตัวทีมเฮาคือมีสิบสิบตัวมันบ่แม่นอ่ะ ยังบ่ทันพอศัตรูมึงฟาดระเบิดเฮ็ดอีหยัง <laughs> ใส่สูยิงกันอยู่ไส Enemy spotted สู้ไปเลยเดี๋ยวกูไปลอยหลังอ่ะ มันแม่นอ่ะ อยู่ใส่บ่มี อุ้ยโอ้โอ้โอ้ไหลไหลไหล headshot เบ็ด headshot เบ็ด headshot ผู้ใดยิงด่ากู เยี่ยมเยี่ยม headshot เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันแมนอ่ะมันใช่อ่ะไปทางไหนเบิดวะ ยางยาง เอียง <laughs> เออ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 เกือบ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ มันบ่แมนอ่ะ มันบ่แมนอ่ะมันบ่ใช่อ่ะยอดชายรับบ่ได้อีหลีอ่ะ บ่ซื้อแม่งดอกปืนน่ะ เอ้ยเฮ้ยซื้อ ซื้อลูกปืนบ่ติดเออนี่ ไปเลยอ่ะยอดชายสิเอาปืนสั่นยิงหัวมัน <laughs> มันแมนอ่ะเดี๋ยวอย่าฟ้าวกูเปลี่ยนแม็กลูก headshot บิด กูเก็บปืนก่อนแป๊บนึง เยี่ยม เปลี่ยนลูกเข้า เออเอานางเออดี headshot อ้า ยอดชายกู <laughs> ไม่โกรธ มันโมแมนอ่ะยอดชายบ่ซื้อปืนอีกแล้วยอดชายขี้ที <laughs> มาโจร มึงมามึงเคยเห็นมีดบ่ เคยเห็นท่าจกสวงบ่ แก๊กแก๊ก มึงอย่ามาแบบข้าวที่แล้วกับพ่อ เมมมิจิลี เอ้ย โอ้บ่ตายอ่ะ มันโมแมน <laughs> โอ้เบิ่งเวลาก่อนเจอนาทีแล้วโอ้สิบสองนาที ก็โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ กับยอดชายเพนะครับผม <laughs> โอ้สงสัยผมได้ทำซับไตเติลอีกบานเลยนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ที่รับชมรับฟังแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวผมจะทำอ่าซับไตเติลให้อ่านกันด้วยนะครับผมโอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ มันแมนอ่ะ มันใช่อ่ะ <laughs>